สำหรับคลิปนี้ครับเรามาเจาะลึกกันในเรื่องของวงจรชีวิตของซิมเติมเงินนะครับสำหรับ มือใหม่คนใช้ซิมเติมเงินนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่วงฮิตๆก็คือ work from home ของ ที โอ ที นี่แหละฮะที่ราคาถูกมากๆนะฮะ ผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลจาก หลายๆผู้ให้บริการมาให้ดูนะครับว่า วงจรชีวิตของแต่ละค่ายของแต่ละผู้ให้บริการเป็นอย่างไรนะครับ ข้อมูลผมถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ ผมมั่นใจว่า อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องถ้าใครทราบหรือเห็นว่ามันไม่ถูกก็ คอมเมนต์มาด้านล่าง แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูว่าจะแก้ไขข้อมูลอย่างไรให้ถูกต้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์แชร์ กดสมัครไว้นะครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงวงจรซิมเติมเงินกันดีกว่าว่า ซิมเติมเงินเนี่ยหลักๆแล้วมันก็คืออย่างที่เคยบอกไปคือ <coughs> มันจะต้องมีอะไรครับ มันจะต้องมี อย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดของซิมเติมเงินนะครับ วันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซิมเติมเงิน คุณจะต้องมีวันก่อนนะครับ ต่อให้คุณมีเงินอยู่แต่ไม่มีวันคุณใช้งานไม่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นซิมเติมเงินคือเราเน้นกันเรื่อง วันการใช้งาน เมื่อคุณมีวันแล้ว นะครับ จากนั้นก็ ตัวระบบมันก็จะมาดูว่า คุณมีเงินให้เขาตัดเงินเพื่อไปใช้ค่าบริการไหม หรือ มีสองอย่างนะ มีสองอย่างนะครับ ก็คือ จะมีเงินหรือจะมีบริการเสริม อย่างหนึ่งอย่างใด คุณก็จะใช้บริการได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดย้ำว่าต้องมีวัน คุณต้องดูแลเรื่องวัน นะครับ ขอให้เข้าใจ ให้ตรงกันในเรื่องนี้สำหรับผู้ใช้ซิมเติมเงิน ทีนี้ก็มีคำถามถัดมาว่าเมื่อถึงเวลาที่วันมันหมด ก็คือเส้นนี้นะครับ หลังจากเส้นนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากเส้นนี้ไป นะครับ แต่ละ ผู้ให้บริการเนี่ย อย่างในภาพที่เห็นเนี่ย ก็จะมีกันอยู่สองช่วง ในช่วงที่หลังจากวันหมด ยกเว้นเจ้าเดียวนะครับ ก็คือ ดี แท็ก เนี่ยเขา ง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนนะครับ เขามีให้ช่วงเดียวเลยว่า สี่สิบห้า วัน นะครับ ใน สี่สิบห้า วันนี้ คุณจะ รับสายรับ เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ เพื่อนยังโทรหาคุณได้ เพื่อนยังส่ง เอส เอ็ม เอส หาคุณได้นะครับ ส่วนผู้ให้บริการที่เหลือในช่วงที่หนึ่งแบบ ดี แท็ก เนี่ย เขาให้ สามสิบ วันนะครับ ก็คือรับสายรับ เอส เอ็ม เอส ได้ นะครับถ้าช่วงนี้คุณยังปล่อยทิ้งไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้เติมเงินอีก ในช่วงที่หนึ่งสำหรับของ ดี แท็ก อย่างที่บอกไปช่วงที่หนึ่งปุ๊บ ยกเลิกบริการเลยแต่ ของ ที โอ ที เอ เอส นั้นเขายังมีโอกาสให้อีกช่วงหนึ่งก็คืออีกสามสิบวันแต่ True ให้เหมือนกันแต่จะวันจะน้อยลงก็คือสิบห้าวัน นะครับในช่วงที่สองของสามค่ายนี้เนี่ย สิ่งที่คุณจะใช้ได้ก็คือรับ เอส เอ็ม เอส ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับรับข่าวสารข้อมูลจากผู้ให้บริการหรือจาก ใครก็ได้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสาม สามค่ายนี้ก็จะมีช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองใช้บริการได้อย่างที่บอกไปนะครับ ดี แท็ก มีช่วงเดียวเลยง่ายๆสี่สิบห้าวัน หมด ปุ๊บก็ จะเข้าสู่ ทั้งสี่ค่ายเมื่อหมด มาถึงเส้นนี้นะฮะ เลขหมายนะครับ ก็จะถูกยกเลิกนะครับสัญญาการให้บริการก็คือก็จะยุติสัญญาการให้บริการกับผู้ใช้ทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าซิมนั้นคุณก็จะ รับ เอส เอ็ม เอส อะไรไม่ได้อีกแล้วโทรอะไรไม่ได้อีกแล้วคือซิมตายนะครับทิ้งได้เลยนะครับ หรือนะครับหรือถ้าบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ว่า ไม่ได้ตั้งใจลืมจริงๆโอ้โหแต่ก็ให้เวลาเยอะนะคุณต้องใส่ใจแต่ถ้าคุณลืมจริงๆเนี่ยแล้วเป็นเลขหมายที่สวยเลขหมายที่คุณมงคลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามันซิมมันตายไปแล้วเนี่ย อันนี้คุณต้องไปคุยกับผู้ให้บริการเองที่ศูนย์บริการหรือโทรที่ call center ปรึกษาดูว่า มันมีโอกาสที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหม นะครับ หลังจากหลังจากเส้นนี้ไปเนี่ยนะครับมันจะเป็น คือมันอย่างอย่างที่บอกคือมันจะถูกลบออกจากระบบไปมันจะถูกยกเลิกสัญญาไปแต่เลขเลขหมายเนี่ยมันจะถูกพักการใช้งานอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับพอพ้นช่วงเวลานี้ปุ๊บเนี่ยเลขหมาย นั้นๆเนี่ยก็จะถูกนำกลับมาขายใหม่ก็คือจะมีเจ้าของเป็นคนใหม่เป็นชื่อใหม่ที่มาซื้อไป นะครับวงจรมันก็มีอยู่เท่านี้ครับมันก็จะวนไปก็คือหนึ่งมีวันใช้งานไปไม่มีวันก็เข้าสู่ไม่มีวันช่วงที่หนึ่ง ให้โอกาสช่วงแรกปุ๊บไม่ทำอะไรไปก็ไปสู่ช่วงที่สอง นะครับถ้ายังไม่ทำอะไรก็ยกเลิกบริการเบอร์ก็จะถูก มันก็จะวนไปอย่างนี้ครับซิมเติมเงิน ไม่มีอะไรที่จะเข้าใจยากนะครับมันมีอยู่เท่านี้จริงๆ นะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวของของของมันอยู่เรื่องซิมเติมเงิน ถ้าเป็นบริการรายเดือน มันก็แค่คุณจ่ายเงิน แล้วคุณก็ใช้ต่อจ่ายเงินแล้วก็ใช้ต่อนะครับ แต่ซิมเติมเงินคุณต้องมีวันแล้วคุณก็ใช้ไปตามวงจร นะครับ ทีนี้ น่าจะเข้าใจกันแล้วเรื่องของวงจรชีวิต เพราะมันย้ำย้ำกัน จริงๆก็คือคือมันก็ต้องมีวันคำถามถัดมาคือวันเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้าง มันมาจาก ช่องทางเดียวอะครับ คือการเติมเงิน การเติมเงินแต่ละผู้ให้บริการมันก็จะมีการให้วันแตกต่างกันไป นะครับเติมเงินก็จะได้วัน นั้นคุณต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับ แล้ววัน ที่สะสมได้ในซิมของคุณเนี่ยมันก็คือสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับ เติม ไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย สมมติว่าคุณมีวันอยู่แล้วสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วคุณยังเติมเงินเข้าไปอีก วันคุณก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับคุณก็จะขาดทุนไปเพราะฉะนั้น ก่อนจะเติมเงินก็ ตรวจเช็คยอด สอบถามยอดวัน กันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยคำนวณดูว่าคุณจะเติม สิบ บาทสิบห้าครั้ง หรือถ้าวันมันเยอะแล้วคุณจะเติมคุณคุณจะใช้เงินสองร้อยบาทเพื่อไปซื้อบริการคุณเติมสองร้อยทีเดียวก็ได้ถ้าเผื่อคุณมีวันเยอะอยู่แล้ว ยกตัวอย่าง อย่างนี้ละกันนะครับ ในช่องทางการเติมเงินของแต่ละเจ้าเนี่ยอย่างเจ้าใหญ่ๆ เอ เอส ทู ดี แท็ก อันนี้คือเขา น่าจะ สะดวกได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์บัตรเติมเงินในรูปแบบหลากหลายเพราะเขาทำมาหลายสิบปีนะครับ ส่วนของ ที โอ ที นั้นอาจจะ บัตรเติมเงินอาจจะต้องซื้อที่ศูนย์บริการนะครับแต่ช่องทางออนไลน์ ที โอ ที เขาก็มีนะครับอย่างที่เคยบอกไปใน ที โอ ที Mobile ตอนที่หนึ่งตอนที่สองหรือ ตอนไหนผมไม่แน่ใจจะไม่ลองกลับไปดู เขาสามารถเติมบน กรุงไทย Next บนมือถือได้แล้วนะครับ เอส ซี บี ก็เติมได้แล้ว เอส ซี บี App นะครับบนมือถือก็เติมได้แล้วในช่องทางออนไลน์สำหรับ ที โอ ที ก็ ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนนะครับถ้าคุณใช้บริการแบงก์ออนไลน์อยู่แล้วคุณก็สามารถเติมเงินของ ที โอ ที ได้สะดวกนะครับ ทีนี้ หมดแล้วสิ ใช้เวลาไป แปดนาที ยังไม่ยาวมาก ทั้งรู้ในเรื่องของวงจรชีวิตซิมเติมเงินแล้วนะครับ จำนวน เงินที่เติมกับวันที่ได้อย่างไรก็ทราบแล้วทีนี้เดี๋ยวจะลองมา ทำตัวอย่างให้ดูดีไหมฮะจะได้ ใคร มีเวลาดูต่อได้ก็ดูนะครับ ตัวอย่างเวลาเติมเงินนะครับ เพราะมันมีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันที่ใครที่เติมเงิน ในช่วงวันหมดเนี่ยมันจะนับวันกันไปอย่างไงนะครับ ยกตัวอย่างของ ที โอ ที ใช้สีฟ้าละกัน ของ ที โอ ที นะครับ สิบ บาทเท่ากับสามสิบวันใช่ไหมครับ สมมติวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน อ่านี่ก็คือยกเลิก อันนี้คือสามสิบช่วงหนึ่งจำได้ไหมครับสามสิบช่วงสองโอเค ยี่สิบหกเมษายนเป็นเป็นวันสุดท้าย นะครับเป็นวันสุดท้าย สมมติว่าพอพ้นค่ำคืนนี้ไปนะครับมันก็จะเข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่หนึ่งของช่วงที่หนึ่งที่ เคยบอกไปนะครับ จากนี้ไป จนถึงวันที่เท่าไหร่ดีฮะ สามสิบวันนะครับยี่สิบเจ็ดคือวันที่หนึ่งแล้วก็ไปอีกสามสิบวัน คุณก็ยังไม่เติมเงิน นะครับ จน เข้ามาสู่ช่วงนี้คุณก็ยังไม่เติม แล้วสมมติว่า เอาเป็นเส้นนี้แล้วกันเนาะ ชี้ตรงนี้ดีกว่า เป็นวันที่ห้าสิบ หลังจากวันหมด นะครับวันที่ห้าสิบ หลังจากวันหมด ก็คือจากจุดนี้ เนาะ คุณมาเติมเงินช่วงนี้สิบบาท Life Cycle มันก็จะนับใหม่นะครับ คุณก็จะได้วันนับจากวันที่เติมไปเลยนะครับมันมัน ไม่มีการไปหักลบกบหนี้กันในวันที่ติดลบอะไรตรงนี้นะไม่มี คุณก็จะเริ่มสตาร์ทที่จุดจุดนี้ นะครับ ปึ๊บ ตัววงจรมันก็จะขยับไปอย่างนี้ตรงนี้คือยกเลิก ตรงนี้คือสามสิบช่วงที่สองนี่คือสามสิบช่วงที่หนึ่ง สิบบาทของคุณคุณก็จะได้ สถานะ ใช้งานได้มีวันสามสิบวันอันนี้คือมีวันโอเค นะครับนับจากจุดที่คุณเติมเพราะฉะนั้น จุดนี้คุณอาจจะพักการใช้งานไปก็ได้แต่คุณต้องอย่าลืม บอกว่าคุณต้องใส่ใจ ในซิมเติมเงินถ้าคุณจะใช้ใช้หยุดหยุดคุณต้องดูแลเรื่อง วันเรื่องวันหมดอายุคุณต้องทำจำได้นะครับหรือว่าจดบันทึกหรือว่าตั้งเตือนไว้ในมือถือเดี๋ยวนี้มือถือมันทำอะไรได้มากมายนะฮะ ถ้าถ้าเราไม่อยากจะลืมให้มันเตือนเรา ก็ทำที่มือถือ ทีนี้ <coughs> สมมติว่าคุณเติมสองครั้งในวันนี้เลย ครั้งแรกก็คือเป็นการเติมในช่วงที่วันหมดเพราะฉะนั้นก็จะนับวันตั้งแต่วันที่คุณเติม คุณก็ได้ไปสามสิบวันคุณก็ใช้งานได้เต็มที่ถ้ามีเงินมีหรือมีบริการเสริมอย่างที่บอกไปต้องมีหลังจากที่คุณมีวันแล้วแล้วคุณเติมไปอีกสิบบาทเลยในวันนั้น มันก็คือสะสมใช่ไหมครับคุณเติมไปอีกสิบบาทปุ๊บในวันเดียวกัน สมมุติว่า สมมุติว่าไอ้วันตรงนี้ของคุณเป็นวันที่ เอ่อสามสิบกันยายนเนาะ สมมุตินะ เออเดี๋ยวมันจะไป จุดนี้สมมุติแล้วกัน โอเค แล้วคุณก็เติมสิบบาทอีก สิบบาทนี้ใช่ไหมครับ คุณก็ได้ไปอีกสามสิบวัน ก็เท่ากับว่ามันก็สะสมไปเป็นหมดวันที่ มันก็นับใหม่ ก็จะเป็นหมดในวันที่สามสิบ ตุลาคมหกสาม คุณก็จะมีวันสะสมไปหกสิบวันถูกไหม เหมือนเดิม ยังไงไอ้ช่วงท้ายอ่ะ คุณต้องรู้ว่าคุณมีเวลาสามสิบกับสามสิบก็คือหกสิบวัน จากนั้นก็ยกเลิก <coughs> มันก็วนไปอย่างนี้แหละครับ น่าจะพอจะเข้าใจ ยังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักถามมา หรือคอมเมนต์มาในด้านล่างแล้วกัน ถ้าตอบได้ก็ก็จะตอบให้เลยถ้ามีเวลาอ่านนะครับ แต่คงมีเวลาอ่านแหละเพราะว่า คนเข้ามาดูไม่ไม่ได้เยอะมาก คอมเมนต์มาก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะพยายามตอบทุก คอมเมนต์ ถ้าตอบไม่ได้จะไปหาคำตอบมาให้ จะพยายามไปหาให้ นะครับ ก็ เท่านี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ สิบสาม นาที น่าจะเพียงพอละ ขอบคุณมากครับ ไว้รอคลิปหน้า มีเรื่องอะไรก็ติดตามกันต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ